ใช้กัน เพราะว่าเวลาผ่า
สวัสดีเพื่อนๆ นะครับ
ออกมาเนี่ย
ที่ติดตามใน YouTube และ Facebook ด้วยนะ วันนี้เรามาอยู่ที่ป่าแห่งหนึ่ง
กระทุ้งพิษไข้แก้
ใช่ก็มันไงพี่เอกก็เนี่ย
ของนาเชื่อก
แก้ป่า
เขาต้องพกไป
ของแถวๆมหาสารคามนะครับ
คนเดินสมุทรเขาบอกแล้วคนเดินสมุทรเขาต้องพกตลอดเวลาเลยพวกนี้
แก้ไข้กระทุ้งพิษไข้แก้
พี่
ครับผม
มาลาเรีย
ไอ้ตัวนี้คือดอกอะไรพี่
อันนี้คือ
มันดอกมันสวยๆผมว่านะ
ใช่อันนี้คือดอกเถาวัลย์เปรียงครับเถาวัลย์เปรียง
เถาวัลย์เปรียง
ใช่อันนี้ดอกเขาเนี่ยดอกเขาไปดอกจะไปเข้าตัวยาเอาไปตากแห้งนะครับ
อ๋อ อ
เข้าตัวยาพืวกดอกตะแบกพวกเนี้ย
ม ตะแบกอ๋อ
พวกดอกตะแบกเป็นยาบำรุงกำลังเป็นยาต้านโรคมะเร็งต้านเซลล์มะเร็งหรือว่าจุลินทรีย์ในกระแสเลือดนะครับแต่ตัวนี้เขาจะไปช่วยได้
ครับ อ๋อ อ๋อเอาดอกใช่ไหม
ขับลมด้วยใช่ดอกเนี่ยนะครับเนี่ยดอกตัวนี้แหละ
อันนี้
ไปดอกกับต้นเจ๊กฮวยของพี่โจไง
อ๋อ
เนี่ยใส่กันโอ้มันจะเข้ามันจะ
ไอ้เก้งหวยบำรุงหัวใจด้วย
ใช่มันจะบำรุงหัวใจด้วยเนี่ยมันจะไปเข้าสู่ตัวยาเดียวกันเฉพาะยาดอกนั้นดีมากเลย
แล้วหน้าใกล้ๆหน้าหนาวเลยพี่โจเก๊กฮวยมาให้
อันนี้
หลายสิบต้น
เขาเรียกว่า
มาให้มันมีดอกต้นเลย
เถาวัลย์เปรียง
นี่เอาต้นไปดูครับต้นลำต้นเขาต้นลำต้นครับนั่นลำต้น
เถาวัลย์เปรียงใช่ไหม อ๋อลำต้นแบบนี้เหรอพี่
ถ้างั้นให้ยืนพูดตรงนี้เดี๋ยวจะพูดให้ก็ได้
มาเดินดูเดินดูเดินดูมาดูนี้เลยมา
พูดไปก่อนก็ได้หรือจะเอายังไง
มันจะจบแล้ว <laughs> มา
ฮะ จะให้พูดให้หรือจะเอายังไงแล้วแต่
ดูตรงนี้มาดูตรงนี้มาดูตรงนี้ อันนี้คือต้นของเขาใช่ไหมพี่ที่เป็นเครือไปนี่ใช่ไหม ตรงที่เป็นเครือใช่ไหมพี่ ลำต้นเขานี่ นะครับ พี่โจไอ้ตัวนี้เนี่ย เถาวัลย์เปรียงเนี่ย มันสามารถเอาตรงดอกเขานี่ไปต้มสดเลยไหมพี่หรือว่าไง
ไหน
เขาเอาดอกไปต้มสดหรือว่าไปตากแห้ง
ดอกก็ตากแห้งครับ
ดอกไม่ดอกเนี่ยดอกเขาตากแห้ง
ตากแห้งใช่ไหมฮะ
ดอกต้องตากแห้งเลย
ใช่ ดอกตากแห้ง
จะดี
อ๋อ
ดอกตากแห้งผสม คือพูดง่ายไม่ใช่เฉพาะดอกไอ้ตะแบกดอก ที่เป็นดอกสมุนไพรได้ทุกชนิดเลยครับเข้ากันได้หมดเพราะตัวยาตัวเนี้ยมันได้ไป
ครับ
พวกนี้มันจะทำให้หัวใจชุ่มชื่น
ใช่ ใช่ครับ
นะครับ
แล้วเป็นยากระทุ้งพิษไข้ด้วยหลายอย่างตัวนี้ก็ดีเหมือนกั้นแต่คนไม่นิยมทานเลยไม่นิยมกินเพราะว่า
โอ
เวลาผ่าแล้วเนี่ยมันรู้สึกเหมือนไม่มีอะไรเพราะมันสีพอผ่าแล้วเนื้อมันดำดูไม่สวยงามคนเลยไม่นิยมใช้กันคนอันนี้พอต้มแล้วไม่มีสีของน้ำเลยทุกคนก็เลยไม่นิยมใช้ตัวนี้อันนี้เรื่องจริงแต่ว่าสรรพคุณเขาก็เยอะเหมือนกันนะพี่โจนะ
อ๋อ
ครับปวดหลังปวดเอวปวดข้อปวด
ใช่ปวดหลังปวดเอวใช่
มันเกี่ยวกับเส้นเอ็น นะครับ
แล้วเป็นยาไอ้ล้างไตด้วย
ล้างไตด้วยใช่ไหม
ใช้ล้างไตด้วยตัวเนี้ย
อ๋อ
แต่ผมก็ไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่หรอกพอต้มแล้วมันไม่สวย <laughs> แต่ว่ามันก็ตระกูลเดียวกับพวกไอ้นี่แหละไอ้รางแดงไงตระกูลเดียวกับรางแดงแต่ผมไม่ค่อยได้ใช้ตัวยาตัวนี้หรอก
แต่ว่ามันนะดอกเขาสวยๆอ๋อ อ๋อ ตระกูลเดียวกันใช่ไหม
ผมหมดแล้วผมยังขี้เกียจสับหมดเลยเพราะมันสับยาก
อืม
<laughs> ขี้เกียจสับ
มีหัวใจทศกัณฐ์ด้วย
โอ้ย
ที่เราทำคลิปเมื่อวาน
หัวใจทศกัณฐ์
พี่โจเห็นยัง มีนี่ยังไม่ใช่ไอ้กิมชี่นะ
เอานะครับก็จะ
มีเหนียวกิมชี่ มีไอ้อะไรนะ
มานี้นะครับสำหรับต้นเถาวัลย์เปรียงนะครับ
ไอ้มีเหนียวกว่าไอ้อะไรนะ ไอ้ไข่ไข่นู่นไง
อ๋อนั่นไง
ที่
ดอกเขาสวยๆนะเห็นไหม ดอกสวยมากครับ
นะพี่โจ
โอ้โห
นั่นไงข้างหน้าพี่โจ
ยอด
นี่ครับ